สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นี้เป็น เอฟเฟกต์กีตาร์นะครับของลูกค้าส่งมาแต่งเสียงนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ เริ่มแกะกันเลยครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับ แต่งเสียงแล้วเรียบร้อย BOSS ME-25 นะครับเนาะ เครื่องของลูกค้าเด้อครับบ่แม่นเครื่องของผม ลูกค้าสั่งให้แต่งอยู่เก้าเสียงนะครับ เดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่งไปทีละเสียง นะครับอันนี้เสียงที่หนึ่งครับ เสียงที่สองครับ ครับ เสียงที่สามครับ เสียงที่สี่ครับ เสียงที่ห้าครับ เสียงที่ห้า ครับ เสียงที่หกครับ มันต้องเอาไว้เล่นไล่สุดสแนนดีนะครับเดี๋ยวมัน ผมก็เล่นบ่เป็นหรอกครับ เสียงที่6เสียงที่7ครับ เสียงที่8ครับ เสียงที่9เสียงสุดท้ายครับ เป็นเสียงว่าวนะครับเนาะเสียงว่าวผมตั้งไว้แล้ว ครับผมประมาณนี้ครับ BOSS ME-25 นะครับผมสวัสดีครับ